สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ขอหุ้น นะครับศรีธนาพรเข้ามานะครับ ตัว ย่อชื่อย่อหุ้นหรือ symbol ก็ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ Present นะครับ อันนี้ก็ มี สินค้านะครับ อย่างเช่นโลตัสขาไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเต้าหู้ทรงเครื่องน้ำมะพงมะพร้าวนะครับ แล้วก็เบนเบนโตะนะครับ พวกปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก พวก เจลต่างๆนะครับ เจลลี่ผลไม้นะครับ คราวนี้ก็ หุ้นตัวนี้นะครับ มี การนะครับปรับตัว ลงมานะครับ เอฟ ซี ก็รายงานว่า มีการทำ New Low อยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กราฟเทคนิคนะครับ Time Frame Day Time Frame Week Month นะครับ ล่าสุดก็มีการ break out นะครับ เบรกจริงนะครับ ไม่ใช่เป็น false break out นะครับ หรือ fake key นะครับ เป็นการเบรกจริงๆนะครับ ในส่วนของ Time Frame Month นะครับ อันนี้ก็เบรกจริงๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ เคยเบรกนะครับ ราคาต่ำสุดตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับ ตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟเทคนิคนะครับ เห็นไหมครับ เคยเบรกนะครับ เบรกราคาตั้งแต่ เข้าสู่ตลาดมานะครับ ซึ่ง ไอ พี โอ นะครับ ไอ พี โอ เก้า บาทนะครับ เก้าบาทยี่สิบ นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้น S เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของ การ ไอ พี โอ ขึ้นมาแล้วก็ราคานะครับโอ้ถีบตัวขึ้นไปแบบโคตรสูงเลยนะครับ มีการผลักดันราคาขึ้นไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาทเลยทีเดียวนะครับ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด ก็ นะครับ มีการปรับตัวขึ้นไปก็ร่วมๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกขึ้นไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตบ ลงนะครับ ยังไม่ฟื้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าขนาด เก้า บาทเนี่ยนะครับ อืม มันก็แพงแล้วนะครับ หมายความว่าบริษัทนะครับทำกำไรอีก สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ กว่าจะไปเท่าต้นทุนราคาที่ ยี่สิบเจ็ด บาท นะครับ อันนี้บอกไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางท่านประเมินราคาหุ้นไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะอันตราย ไปรับที่ ยี่สิบเจ็ด บาทเนี้ยหรือ ยี่สิบหก บาทอย่างเงี้ยนะครับ อืม อ่า หมายความว่าบริษัทต้องทำกำไรนะครับ สี่สิบห้าสิบ ปีกว่า มันจะไปเท่ามูลค่าราคาหุ้นที่ ยี่สิบเจ็ด บาท มันจึงถูกผลักดันขึ้นไปด้วย แรงของนะครับกราฟเทคนิคนะครับ ตัวของเทรดเดอร์นะครับ ถูกผลักดันนะครับด้วยความโลภอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อแพงเพื่อจะไปขายแพงต่ออะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเลยนะครับ มันไม่ใช่มูลค่ากิจการนะครับ มันไม่ใช่มูลค่ากิจการนะครับ ยิ่ง ปัจจุบันนะครับถ้า ซี เจ นะครับ ซี เจ บุกอีกนี่นะครับเราคิดว่าจะดูไม่จืดเลยนะครับถ้า ซี เจ บุก อันนี้ก็ในส่วนของศรีธนาพรเนี่ยนะครับ คราวนี้ในส่วนของ ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเราดูนะครับลักษณะธุรกิจนะคล้ายๆกับหุ้น พี เอ็ม เลยนะครับ พี เอ็ม อ่า Premier Marketing เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเขาเข้ามาตั้งแต่ปี ห้าสิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า พี เอ็ม ในพิสูจน์ฝีมือเรียบร้อยแล้วนะครับผู้บริหารความสามารถนะครับโดยตัวของหุ้นเองนะครับพิสูจน์ฝีมือยังไงก็คือ ไอ พี โอ สามบาทปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท นะครับอ่าหมายความว่านะครับราคาเนี่ยนะครับเติบโตนะครับขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มูลค่าของกิจการเนี่ยมันเติบโตด้วยแล้วก็ปันผลไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าใครต้นทุนที่ที่สามบาทเนี่ยนะครับปันผลนะครับมันก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะครับไม่เดี๋ยวผมดูให้นะครับผมดูให้ ไอ พี โอ เนี่ยนะครับอย่างราคา ไอ พี โอ อยู่ที่สามบาทสิบอย่างเงี้ยนะครับ ไอ พี โอ ที่สามบาทสิบนะครับ อ่าสามบาทสิบ คราวนี้ถามว่า ไอ พี โอ สามบาทสิบเนี่ยอย่างจ่ายปันผลปีนี้นะครับบาทเท่าไหร่ครับบาทอ่าบาทสามสตางค์ผมก็ลองคำนวณให้เลยนะครับอ่า หนึ่งบาทนะครับสามสตางค์นะครับหารด้วย สามจุดหนึ่ง นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับใครที่ถือ ไอ พี โอ เข้ามานะครับ หุ้น พี เอ็ม เนี่ยปันผลปีนี้นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงไหมคือโคตรสูงเลยนะครับอันนี้คือเทคนิคของการซื้อถือลงทุนหุ้นที่ดีในระยะยาวอันนี้พิสูจน์ฝีมือแล้วนะครับแต่ในส่วนของหุ้น SNNP เนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือเลยนะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ยคือขายโคตรแพงเลย พี เอ็ม เนี่ยพาหนึ่งบาทนะครับตัวเนี้ยถ้าเราขยับไปพาหนึ่งบาทเท่ากันนะครับ หุ้นตัวเนี้ยจะ ไอ พี โอ ที่สิบแปดบาท นะครับสี่สิบสตางค์ นะครับต่อหุ้นเลยทีเดียวนะคือโคตรแพงเลยนะครับ พี เอ็ม เนี่ยยังแค่สามบาทเองนะครับคือตัวเนี้ยนะครับถ้ามองจากฝีมือผู้บริหารไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรครับราคา ไอ พี โอ เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเก้าบาท ยี่สิบ นะครับปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันหล่นจาก ไอ พี โอ อันนี้แค่สามปีนะครับไม่ใช่ สิบกว่าปีเหมือนกับหุ้น พี เอ็ม นะครับอันนั้นเขาราคานะเพิ่มขึ้นจากราคา ไอ พี โอ นะครับ อย่าง ไอ พี โอ สามบาทสิบเนี่ยไม่ใช่เหลือ ห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นอะไรเงี้ยราคานะครับราคาหุ้นเดี๋ยวตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมครับเข้ามาเนี่ยนะครับ สี่ปี สี่ปีแต่ราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ถูกทุบถูกเทขายไปเรียบร้อยแล้วก็ปัจจุบันราคาต่ำกว่า ต่ำกว่า ไอ พี โอ เรียบร้อยแล้วคราวนี้ผู้บริหารแก้เกมยังไง แก้เกมโดยการเอากำไรสุทธินะครับมาซื้อซื้อหุ้นคืนที่ราคาราวๆสิบเอ็ด บาทกว่าๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งราคาล่าสุดที่ที่นะครับ ซื้อนะครับอยู่ก็อยู่ราวๆประมาณแปดบาทเก้าสิบนะครับประมาณแปดบาทเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับก็รวมๆแล้วปีนี้ก็ถือว่าผู้บริหารนะครับทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวในในส่วนของ เอส เอ็น เอส เอ็น เอ็น พี นะครับศรีธนาศรีนานาพรนะครับ Marketing นะครับในส่วนของการซื้อหุ้นคืนเห็นไหมครับอ่านี่ครับราคาล่าสุดแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับในการซื้อหุ้นคืนมากกว่าจ่ายปันผลราวๆสองเท่านะครับจ่ายปันผลสามร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้ซื้อหุ้นคืนอีกมันก็กลายเป็นอ่าสอง สองเด้งเลยทีเดียวนะครับจ่ายปันผลก็ดีอยู่แล้วนะครับซื้อหุ้นคืนก็ยิ่งดีนะครับอันนี้ก็มันก็เลยกลายเป็นสองเด้งแต่ว่าราคาก็ไม่ได้สูงกว่าที่ซื้อหุ้นคืนปกติหุ้นที่คุณภาพยอดเยี่ยมเนี่ยเวลาซื้อหุ้นคืนปุ๊บราคามันก็จะขยับขึ้นนะครับมากกว่าที่ซื้อหุ้นคืนนะครับอย่างเขาซื้อหุ้นคืนที่สิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้ก็คือราคาไม้หลังๆแล้วนะครับแปดบาทเก้าสิบนะราคาก็ยังไม่กระเตื้องก็ลงต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของตัวเลขนะครับตัวเลขงบการเงินตัวเลขงบการเงินก็ในส่วนของมูลค่ากิจการก็มีพรีเมียมอยู่นิดหนึ่งนะครับในส่วนของ price to book value ก็ต่ำกว่านะครับต่ำต่ำกว่าสามอยู่นะครับ พี อี อยู่ที่สิบเอ็ดเท่า กรอบราคานะครับ High Low ปัจจุบันนะครับเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าเป็นราคาต่ำสุดในในรอบห้าสิบสองสัปดาห์หรือหนึ่งปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวเนี่ยเป็นเป็นราคาที่ต่ำที่สุดอย่างที่บอกนะครับมันมีการเบรกลงมานะครับไม่ว่าจะเป็น day week นะครับ time frame month อย่างเงี้ยนะครับกรอบระยะเวลาต่างๆนี้ก็พากันเบรกอุตลุดเลยแล้วคราวนี้มันก็เลยมีจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือณปัจจุบันผ่านมาสี่ปีนะครับด้วยต้นทุนที่เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ถ้าเขาจ่ายปันผล อยู่ที่ประมาณอย่างปีนี้อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเขาจ่ายปันผลอยู่ที่ราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะใช้ระยะเวลาคืนทุนเนี่ยนะครับหมายความว่าลงทุนณณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะราวๆสิบปี ถ้าไม่เอาเงินออกมาใช้นะครับได้รับปันผลมาก็เอาเพิ่มซื้อเพิ่มไปได้รับปันผลมาก็ซื้อเพิ่มไปเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบปีนะครับเงินก็จะกลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุนทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยแล้วก็ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือพอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ในส่วนของ หุ้น เอส เอ็น เอ็น พี เนี่ยนะครับเรามาดูในส่วนของ ตัวเลขงบการเงินกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จุดที่เรานะครับจะพิจารณาก็คือในส่วนของปีนี้นะครับมันมีเรื่องของเงินเบิกเกินบัญชีเนี่ยนะครับสูงขึ้นมาลิบเลยนะครับสูงขึ้นมาลิบเลี้ยวเลย จากเมื่อ ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยนะครับปีล่าสุดเนี่ยนะครับแค่หกเดือนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านละนะครับแค่หกเดือน หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน ในส่วนของหนี้สินรวมนะครับ หนี้สินหมุนเวียนรวมเนี่ยมันจึงเยอะนะครับเยอะอยู่นะครับแล้วในส่วนของเจ้าหนี้การค้านะครับเจ้าหนี้การค้าก็อยู่ราวๆเก้าร้อยกว่าล้านนะครับ ตรงเนี้ยนะครับหนี้สินที่มีภาระก็อยู่ราวประมาณพันพันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านอันนี้ในส่วนของ สินทรัพย์รวมนะครับสินทรัพย์รวมก็อยู่ราว สามพัน ล้านนะครับ คราวนี้ถ้าเราดูโดยภาพรวมนะครับ หนี้สินนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นจากจากปีก่อนหน้านะครับประมาณพันล้านนะครับอันนี้ก็เกิดจากตรงนี้แหละนะครับเงินเบิกเกินบัญชีในส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับอันนี้ก็คือ หุ้น เอส เอ็น เอ็น พี นะครับนี่เพิ่มขึ้นนะครับค่อนข้างจะมีนัยสำคัญพอสมควรเลยนะครับพันกว่าล้านอันนี้เราไปดูในส่วนของ งบดุลกันบ้างนะครับในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินหรือ ซี อาร์ นะครับเราร้องขอเนี่ยนะครับสัก สองเท่าหรือมากกว่าขึ้นไปนะครับแต่ถ้าอย่างคุณปีเตอร์ลินก็ใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับหนึ่งหรือมากกว่านี้ก็โอเคละนะครับแต่หนี้สินเนี่ยนะครับมันบวมขึ้นมาเห็นไหมครับจากปีก่อนหน้านี้มันมันต่ำกว่าหนึ่งมันดีอยู่แล้วเชียวนะครับแต่ปีนี้นะครับมันมันเกินหนึ่งขึ้นมาหน่อยนะครับมันเกินหนึ่งขึ้นมานิดหนึ่งอันนี้ถ้าใช้มุมมองตรงนี้นะครับถ้าลงทุนดีก็ดีไปนะครับแต่ว่าถ้าลงทุนผิดพลาดเนี่ยนะครับอันนี้มองว่าค่อนข้างจะผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีการควบรวมนะครับหน่วยงานภายในแล้วก็มันมีการใช้เงินเกินนะครับในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับในในส่วนตัวมองเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เพื่อนๆจะมองอย่างไรนั้นเพื่อนๆไปสืบค้นเพิ่มเติมเองนะครับอันนี้ผมอ่านจากตัวเลขอย่างเดียวนะครับผมยังไม่ได้อ่านรายงานประจำปีเลยนะครับ หมายความว่า มันเป็นยังไงหุ้นตัวเนี้ยนะครับทำไมราคามันถีบจาก ยี่สิบเจ็ด ลงมาเหลือ เจ็ด บาทอย่างเงี้ยนะครับในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีอันนี้ก็ เพื่อนๆต้องไป นะครับ หัดสงสัยไว้ก่อนว่าทุกบรรทัดของ บัญชีเนี่ยนะครับคุณเบนจามินเกรแฮมบิดาของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ วี ไอ เนี่ยบอกไว้เลยว่า ให้เชื่อไว้ก่อนว่าทุกบรรทัดเนี่ยซ่อนคำโกหกไว้นะครับ อย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับอย่างตัวเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าส่วนเกินทุนจากการควบรวมกิจการภายใต้การควบคุมเดียวกันเนี่ยอันนี้แหละเป็นที่น่าสงสัย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยติดลบไปสี่ร้อยกว่าล้าน มันมันเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับ มันเหมือนกับผลาญเงินไปอีกสี่ร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันปรับตัวลดลงมาอย่างรุนแรงนะครับแม้กระทั่งการซื้อหุ้นคืนยังเอาไม่อยู่มันอาจจะมีกลิ่นตรงนี้อยู่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับไปศึกษาดูเพิ่มเติมว่านะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ความเป็นเจ้าของในบริษัทย่อยเนี่ยเวลาควบรวมกันแล้วเนี่ยนะครับเออ มันทำไมซื้อแพงเกินไปหรือเปล่านะครับติดลบไปสี่ร้อยกว่าล้านมันใช่ราคายุติธรรมไหมนะครับอันเนี้ยเป็นความสงสัยอย่างหนึ่งนะอันเนี้ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันถูกทุบร่วงลงมานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานหรือข้อสังเกตเฉยๆนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับโดยตัวของ โดยตัวของบริษัทเองก็มีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วนะครับในตลาดนอกตลาดแม้ว่าจะเป็นสินค้าสิ้นเปลืองก็แล้วแต่นะครับ ออย่างตรงเนี้ยนะครับก็มองว่าถ้าณราคาปัจจุบันก็น่าจะเป็นราคาที่แบบแบบเน็ตๆแล้วนะครับณปัจจุบันที่เจ็ดบาทกว่าเนี่ยนะครับอ่า อ่าความจริงแล้วถ้าได้ต่ำกว่านี้ได้ยิ่งจะยอดเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็พูดถึงราคาณปัจจุบันเนี่ยเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้านะครับอย่างวันนี้ปรับตัวลงไปต่ำสุดก็ลบลงไปอีกหน่อยนึงนะครับเจ็ดบาทเจ็ดสิบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของหุ้น เอส เอ็น เอ็น พี นะครับก็อาจจะเก็บไว้ในในส่วนของ watch list ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราพิจารณาจากการที่มันเบรกในในส่วนของ time frame มันเนี่ยนะครับ จุดเนี้ยนะครับแท่งเนี้ยนะครับหน้าปัจจุบันเนี่ยมันก็น่าเก็บนะครับน่าเก็บแต่ว่าอาจจะนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอามือไปลองมีดแบบแบบเยอะๆนะครับเราอาจจะ พิจารณานะครับเข้าซื้อนะครับแบบการแบ่งไม้เข้าซื้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าเราเราจะนะครับ เน้นลงทุนแบบไหนนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับมีจุดที่น่าสงสัยอยู่ตรงนั้นแหละนั่นก็คือการควบคุมควบรวมกิจการภายใต้นะครับ งานบริหารเดียวกันนะครับอันนี้มันเราไม่รู้ว่ามันมีเรื่องรายการที่เกี่ยวโยงกันเนี่ยมันมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของหนี้สินนะครับมันท่วมขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับถ้าใช้มุมมองของการบริหารเนี่ยนะครับ เร่งอะไร ทำไมต้องเร่งในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าสงสัยอยู่นะครับจากราคาขึ้นไปยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยแล้วก็มาเร่งนะครับเพิ่มหนี้สินอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนอกับการจะ นะครับ พูดง่ายๆก็คือทำให้โตแล้วก็ปล่อยของหรือปล่อยทั้งบริษัทหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมองกันดูยาวๆนะครับหุ้นที่จะพิสูจน์ตัวเองได้มันต้องอย่างน้อยสักห้าปีสิบปีขึ้นไปนะครับตัวนี้มันเข้ามาเพิ่งสี่ปีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้พอ สามสี่ ปีก็อาจจะนะครับไม่แน่ละนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆว่าจะไปอีหลอบไหนนะครับจะไปในในเชิงไหนอย่างนี้นะครับก็หวังว่าในการวิเคราะห์เจาะเรื่องของหุ้นนะครับศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งเนี่ยอาจจะได้แง่มุมหรือได้แง่คิดหรือว่าเอาไปต่อยอดนะครับในการพิจารณาลงทุนนะครับในหุ้นในหุ้นตัวเนี้ยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ขอให้เพื่อนๆได้รับเงินแสนเงินล้านแบบเข้าใจมีสติปัญญาในหุ้นนะครับเพื่อประโยชน์สุขนะทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นอย่างใหญ่หลวงนะครับขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาและเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทุกๆท่านขอทุกท่านมีสุขภาพที่ดีงามนะครับ